กินน้ำปั่นบ่เอาไปแล้ว ไปซ้ำรถน้ำปั่นไปซ้ำ
ไป
ไปแล้ว
ไปมา
บ่ได้กินซ้ำ
จะไปตื่นอย่างเดียว
สิกินหยังซะน่ะ
แรงแรงไป
เดี๋ยวพอซื้อสาสาลายไปให้แล้ว
เอาบ่เอาอ่ะ
ปัวปัวปัว น้องมาดาแอบมาเล่นน้ำแล้ว แอบมาเล่นน้ำอีกแล้วเอาแซมาตีนั่นน่ะ ซิมบ่ ซิมไอติมบ่ กินบ่เนี่ย ปัวปัว น้องมาดาแอบเล่นน้ำ เอาแซมาตีนะเอาอย่าไปใส่หัว อย่าไปใส่หัวได้นะมันสิหันใจบ่ออก เห็นน้องมาดาไหม มาดาไปใดวะคือบ่เห็น คือบ่เห็นมาดา น้องมาดาอยู่ไหน เอา มาลีแน่นเข่งนี่เอง กินน้ำแน่คำเดียว กินน้ำแน่โอ้มีฮอตน้ำโอ้ยขี้ กินน้ำแน่จะเฝ้าไปอย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนีไหม ทาแน่ทาแน่กินน้ำแน่ มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอา แอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไม่มีปอ
แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม
ใช่
ป้าไม่ซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้า เกิน ฝนมันสิตกแล้ว
น้ำ
กินน้ำแน่แบ่งแน่แบ่งแน่กินน้ำกินน้ำ กินน้ำแน่กินน้ำแน่เอาอย่าแล่นหนีไหม อย่าแล่นหนีกินน้ำแน่ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่เอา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  เสียดนี่ยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิแตก
มันที่แตกได้น่ะ
โอ้ย ไปเฮ็ดยังไง
เอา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  มันสิแตก
มันสิว่าเอวไปซื้อด้วยน่ะ
โบพาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม
นี่กันนะ
เอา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 
ดูนะ
เอาเอาปูตีแค่เอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิ น้องมาดาพ่อขอชนน้ำโค้กหน่อย
แม่
ขอชนหน่อย ชนกันหน่อย
เดี๋ยว
ฉลองฉลอง
จะหาแม่ก่อน
ฉลองหนึ่งล้านวิวกันก่อนอ้าวไปแล้ว
แม่
เอา ลอยกินขนมน้องมาดาก่อนนะฮะ แอบ น้องมาดากินอะไร อิชิตันใช่ไหมรสรสอะไร น้ำผึ้งมะนาวเอาอย่าไปอมฝาด้วยนะคายออกมันจะคาคอ
หยุด
น้ำผึ้งมะนาว
หยุด หยุด
เข้ามาเร็วๆ เข้ามาเข้ามา ลุกเร็วๆเร็วๆเร็วๆฝนมันตกนะเร็วๆเร็วๆลุกเข้ามา ฝนมันตกมาดา
อย่าดีไอ้อันนี้ให้
มาเล่นน้ำอีกแล้วมาดา
อย่าดีไอ้อันนี้ให้ดูเด้อ
อะไร
เดี๋ยวไอ้อันนี้
ลูกโป่งลอยน้ำ
ได้
เย็นบ่เย็นสบายบ่ มาดา เย็นไหม ขี้มูกแอะ ขี้มูก กินน้ำเนี่ยโอ้ยบ่กล้ากินน้ำแล้วขี้เดียดแล้วแอะ ไปหาผ้าเช็ดแม่ <laughs> ขี้มูกเป็นตาย่านเด้อวะเอาเอาพูนาพูนาผ้าไหม <laughs> เช็ดแน่เช็ดแน่ ปลาขี้มูกไหม <laughs> กินน้ำแน่ ของไผน่ะ ให้เบิ่งน้ำแน่ เบิ่งน้ำแน่
ดอเอดอได
ปลามึงคือเก่งแท้วะ
ดอไดแน่ยาวดอดัวตอนดาวดอดัวดาวนาดอโดนเย
ทำไอติมให้พ่อกินใช่ไหม
อืมอื
เอาไม่กินน้ำแน่ไม่กินน้ำแน่
ม
ไม่กินน้ำแน่ กินน้ำแน่
อืม
คำหนึ่งคำหนึ่งกินน้ำแน่เอา เห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นอย่างคือปวดท้อง โอ้ยนี่แล้วกินน้ำนี่แล้ว
อืม
มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ยต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี่
อีหลากินบ่ได้
คือ
อหย่างก่อนปวดขี้โอ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำแต่